สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับนะครับผมทนายเดชาก็อยากจะมาวิเคราะห์คดีดัง คดีของสจ.โต้ง นะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ประเด็นด้านกฎหมายที่น่าสนใจนะครับว่าใครต้องร่วมกันรับผิดบ้างหลักกฎหมายแล้วนะครับสมมุติว่ามีการ ฆ่ากันตายนะครับนะเวลาที่ศาลจะพิพากษาลงโทษจำคุกใครเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ผู้ลงมือกระทำความผิดก่อน นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะเริ่มต้นตั้งแต่คนที่ไปทำให้คนอื่นตายนะครับก็คือมือปืน ในคดีนี้เท่าที่ทราบก็มีมือปืนประมาณ หนึ่งถึงสอง คนอ่ะคนนี้เขาเรียกว่าผู้ลงมือกระทำความผิด ดังนั้นตำรวจเขาเวลาเขาจะแจ้งข้อหาเขาต้องเริ่มตั้งแต่คนลงมือกระทำความผิดก่อน หลังจากนั้นเขาต้องมาดูว่า นะครับนะใครเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิด คำว่าตัวการร่วมหมายถึงวางแผนรู้เห็นเป็นใจกันมาก่อนที่จะมีการลงมือกระทำความผิด นะครับนะพอได้เสร็จปุ๊บอ่าไอ้พวกนี้อ่ารู้เห็นเป็นใจกันวางแผนกันมีเจตนาร่วมมีการกระทำร่วม นะครับอยู่ในที่เกิดเหตุเดียวกันคนเหล่านี้เรียกว่าตัวการร่วมกระทำความผิดถึงแม้ตัวเองไม่ได้ยิง ลูกน้องยิงพรรคพวกยิงตัวอยู่ในที่เกิดเหตุตัวเองก็ต้อง รับในผลยอมรับใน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 ผลของการกระทำของพรรคพวกก็คือมือปืนเท่ากับว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังจากนั้นก็ต้องไปดูว่ามีใครจ้างวานใช้ไหมมีใครสนับสนุนไหม นะครับไล่เป็นลำดับไปเรื่อยๆสนับสนุนก็คือไม่ห้ามปรามอยู่ในอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะหรือมีส่วนยุยงส่งเสริมอะไรยังไงก็ว่าไปอันนี้อ่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับนะอันนี้ก็ส่วนผู้ใช้ก็คือคนสั่งการ นะครับอาจจะด้วยวาจาด้วยการกระทำด้วยอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เรียกว่าผู้ใช้ นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานและสามารถแจ้งข้อหาใครบ้างข่าวล่าสุดบอกว่าก็มีผู้ต้องหาร่วมกันเนี่ย ฆ่าผู้อื่นนี่ก็หลายคนแล้วนะนะครับน่าจะ หกเจ็ด คนแล้วก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายก็สอบถามกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ